รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
snook kids คณิตศาสตร์
ตอน การบวกเลขเรียงกัน สิบ จำนวน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสนุกคณิตศาสตร์ อี พี ที่สอง คราวที่แล้วนะครับผมได้สอนเกี่ยวกับ Geometric Shape หรือว่ารูปทรงเรขาคณิตไปนะครับผม เป็นไงฮะไม่ยากเลยใช่ไหมครับผม แต่ว่าวันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการบวกเลขเรียงกันสิบจำนวน แต่ว่าการบวกเลขเรียงกันสิบจำนวนเนี่ยมันเป็นยังไงครับ อย่างเช่น ข้อหนึ่ง ต้องสิบจำนวนเท่านั้นนะครับผม มากหรือน้อยกว่าสิบจำนวนไม่เอา ก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงสิบดูตามนี้นะครับผม หลายคนเขาก็จะบวกกันอย่างนี้อ่าดูตามตรงนี้เลยครับผม หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สามบวกสามเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับสิบแล้วเราก็บวกไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับไหวไหม ถ้าเราไม่ไหวทำไงวันนี้มีเทคนิคครับผม อันนี้ยังง่ายๆอยู่ใช่ไหมครับผมมาข้อนี้กันบ้าง สิบเจ็ดบวกสิบแปดบวกสิบเก้าบวกไปเรื่อยๆจนถึงยี่สิบหกอ่าคุณสังเกตดูดีๆมันจะมีจุดสามจุดอยู่ หรือเราเรียกง่ายๆว่าจุดไข่ปลาก็คือ
เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้บอกความต่อเนื่อง
อ่า
ถ้าโจทย์ข้อนี้ง่ายอยู่
มาข้อนี้กันบ้างครับผม สามสิบหกบวกสามสิบเจ็ดบวกสามสิบแปดบวกไปเรื่อยๆจนถึงสี่สิบห้า อ่าเนี่ยการบวกเรื่อยๆกันสิบจำนวนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลย ทำได้ไง เทคนิคอยู่ตรงนี้แล้วครับผม เขาบอกว่าข้อที่หนึ่งคำตอบตัวหน้าคือตัวที่ห้าคือ ในบรรดาทั้งสิบจำนวนเนี่ยจำนวนที่ห้าเป็นคำตอบตัวหน้าครับผม ข้อสองคำตอบตัวท้ายลงท้ายด้วยห้าเสมอ อย่างเช่น ข้อหนึ่ง หนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆถึงสิบทำไง หนึ่งคือตัวที่หนึ่ง สองคือตัวที่สอง สามคือตัวที่สาม สี่คือตัวที่สี่ เพราะฉะนั้นห้าคือตัวที่ห้า เรามาเป็นคำตอบเลยครับผม จากนั้นลงท้ายด้วยห้านั่นเองอ่าเนี่ยแค่นี้เสร็จแล้ว อันต่อไปสิบเจ็ดบวกสิบแปดบวกสิบเก้าบวกไปเรื่อยๆจนถึงยี่สิบหกทำไง สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดอ่า ยี่สิบเอ็ดคือตัวที่ห้าจากนั้นลงท้ายด้วยห้านั่นเอง ข้อต่อไปครับผมสามสิบหก บวกสามสิบเจ็ดบวกไปเรื่อยๆจนถึงสี่สิบห้า อันที่ทุกคนตอบได้แน่นอนครับว่าตัวไหนคือตัวที่ห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบ จากนั้นลงท้ายด้วยห้านั่นเองอ่าแค่เนี้ย นี่แหละคือวิธีการบวกเลขเรียงกันสิบจำนวน แต่ถ้าเราบอกว่าจะมาสอนแค่เทคนิคอย่างเดียวไม่มีที่มาอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่ที่มาของการบวกเลขเรียงกันสิบจำนวนอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือ ก็คือการหาค่าเฉลี่ยของตัวเลขทั้งสิบตัวที่อยู่ในโจทย์อย่างเช่น หนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆถึงสิบ มันเท่ากับเท่าไหร่ครับสิบคูณห้าสิบห้าอ่า เราบอกได้เลยว่าห้าสิบห้าคือค่าเฉลี่ยของมันนั่นเองอ่า จากนั้นเราก็แยกเป็น สิบคูณกับห้าบวกศูนย์จุดห้า ทีนี้เราจะใช้
สูตรการแจกแจง
แล้วก็อันนี้ คูณอันนี้ แล้วก็อันนี้ คูณกับอันนี้ เท่ากับห้าสิบ สิบคูณศูนย์จุดห้าล่ะเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับห้า เพราะฉะนั้นห้าสิบบวกห้าได้เป็นห้าสิบห้าเองอ่าแค่นี้นี่คือที่มาของเทคนิคการบวกเลขเรียงกันสิบจำนวนก็คือคำตอบตัวหน้าคือตัวที่ห้าคำตอบตัวท้ายคือเลขห้าเสมอ หรือว่า มันเกิดจากการสังเกตของตัวเลขที่ขึ้นต้นแล้วก็ตัวเลขที่ลงท้ายนั่นเองอ่าโอเค เป็นมาครับกับการบวกเลขเรียงกันสิบจำนวนพร้อมเทคนิคของวันนี้เนี่ยง่ายๆเลยไม่ต้องคำนวณอะไรทั้งสิ้นครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่อง snook kids และถ้าใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกพอยังมีคลิปอื่นๆอีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นภาพลวงตา การทดสอบสมอง แล้วก็คณิตศาสตร์อย่างวันนี้นี่ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแต่กด subscribe แล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยครับผม สำหรับเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่อัปโหลดมาแล้วจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะเป็นเกี่ยวกับ เรื่องน่ารู้ของเลขศูนย์กันบ้างก็คือนอกจากจะไม่มีค่าแล้วแต่มันมีความรู้อะไรบ้าง จะเป็นยังไงต้องติดตามกันได้ครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามเอาไว้เจอกันข้างหน้าครับสวัสดีครับ